สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงเขียวหวานเนื้อนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีกะทิ น้ำสะอาด เนื้อวัว มะเขือเปราะ มะเขือพวง พริกแกงเขียวหวาน น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ใบโหระพา และพริกแดงนะคะ มาหั่นมะเขือกันก่อนเลยนะคะ หั่นเป็นสี่ชิ้นค่ะ แช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือมีสีดำค่ะ หรือเกิดสีน้ำตาลนะคะ มะเขือเปราะที่เราใช้นะคะ สองร้อยหกสิบกรัมค่ะ ถ้าใครที่ชอบกินมะเขือเยอะๆนะคะ ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ตั้งหม้อแล้วใส่หัวกะทิลงไป สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป หนึ่งช้อนครึ่งนะคะ ถ้าใครที่ชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ เคี่ยวให้พริกแกงและกะทิเข้าด้วยกันนะคะ เคี่ยวประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ หรือให้กะทิเดือดนะคะ เราถึงจะใส่เนื้อลงไปค่ะ น้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ ใส่เนื้อลงไป สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดจนเนื้อสุกค่ะ เนื้อสุกแล้วนะคะ ใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือพวง หกสิบ กรัมนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไป สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าใครมีหางกะทิก็ใช้เป็นหางกะทิก็ได้นะคะ จะเข้มข้นกว่าค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ต้มทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป สองช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยพริกแดงที่เราหั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ใช้พริกห้าเม็ดนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะมาใส่ใบโหระพาค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ โหระพาที่ใช้ ยี่สิบ กรัมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แกงเขียวหวานเนื้อเสร็จแล้วค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ